ค่อยบีๆนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายเข้ากับในส่วนของตัวไข่ค่ะ ให้หอมนะคะ แล้วก็มีความไหม้นิดๆเกรียมหน่อยๆนะคะ ต้มลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไลลาแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เจอกับไลลากันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูง่ายๆค่ะ แต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำกับเมนูในวันนี้ น้ำพริกไข่ต้มนะคะ รับรองค่ะว่าเมนูในวันนี้เพื่อนๆทุกคนจะต้องชอบแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีวัตถุดิบและส่วนประกอบอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบแรกที่ไลลาใช้ในวันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไข่ต้มค่ะ อันนี้ไลลาได้ทำการต้มไข่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกค่ะ แล้วเราก็นำไข่ต้มของเรานะคะ เป็นหั่นมาเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆค่ะ กระเทียมค่ะ พริกแดงจินดานะคะ หอมแดงค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของตัวน้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา และผงปรุงรสค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูน้ำพริกไข่ต้มไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ เราพร้อมกันแล้วหรือยังที่จะไปลงมือทำนะคะ แต่ไลลาฝากไว้นิดนึงค่ะ ฝากให้เพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจไลลาโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง lailachillchill นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูดีๆแบบนี้ที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ และเป็นกำลังใจให้ไลลาทำคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วอย่ารอช้าค่ะ ไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามไลลามาเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำเมนูน้ำพริกไข่ต้มกันเลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกง่ายๆค่ะ เราตั้งกระทะนะคะ วอร์มกระทะให้ร้อนค่ะ เมื่อกระทะของเราร้อนดีแล้วนะคะ เราก็จะนำในส่วนของตัว หอมแดงของเรานะคะ ลงไปคั่วนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ และพริกแดงจินดานะคะ เราจะคั่ว3สิ่งนี้นะคะ ให้หอมนะคะ แล้วก็มีความไหม้นิดๆเกรียมหน่อยๆนะคะ เพื่อที่เวลาเราเอาไปตำนะคะ จะได้มีความหอมในส่วนของตัวน้ำพริกค่ะ เดี๋ยวเราจะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ เราจะสังเกตได้ยังไงนะคะ ว่าหอมกระเทียมของเราได้ที่แล้วหรือยัง โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ไลลาจะสังเกตจากตัวหอมแดงค่ะ ถ้าหอมแดงของเราเริ่มมีสีขุ่นนะคะ แล้วก็ใสๆก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็เทียมของเราก็เริ่มมีความไม่เกรียมนะคะ พริกไม่เกรียมก็ได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะคั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ คั่วไฟระดับปานกลางพออย่าแรงจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้วัตถุดิบของเราไหม้ได้ไวค่ะ ตอนนี้นะคะไลลาก็ได้ทำการคั่วในส่วนของหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแดงจินดามาสักพักหนึ่งแล้วจะสังเกตได้ว่านะคะน่าจะได้ที่แล้วนะคะหอมแดงของเราก็เริ่มมีสีขุ่นนะคะพริกของเราก็เริ่มมีความไหม้เกรียมส่งกลิ่นหอมรวมถึงกระเทียมของเราด้วยนะคะเดี๋ยวไลลาจะทำการปิดแก๊สค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวนำไปพักไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปในการทำเมนูน้ำพริกไข่ต้มกันเลยค่ะตามมาดูเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาสู่ขั้นตอนการทำน้ำพริกไข่ต้มกันแล้วนะคะจะเป็นส่วนในส่วนของการตำค่ะและส่วนนี้นะคะไลลาก็ได้นำในส่วนของตัวนะคะ กระเทียมหอมแดงพริกแดงนะคะที่เราคั่วไว้นะคะมาลงตำเราจะทยอยนะคะใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะทำการโขลกค่ะ เราจะโขลกให้แหลกนะคะ พอแหลกแล้วเราก็ทยอยใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกให้แหลกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็โขลกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะก็จะสังเกตได้ว่าก็จะ แหลกประมาณนี้เลยนะคะโอเคแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวไข่ต้มลงไปเลยค่ะ เราก็จะค่อยๆบี้ๆนะคะจะไม่ตำแรงมาก แล้วเราก็จะทำการปรุงรสเลยค่ะโดยการใส่ในส่วนของตัว น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา และน้ำมะนาวนะคะเทลงไปเลยแล้วเราก็ จะค่อยๆบี้ๆนะคะให้น้ำตาลปี๊บละลายเข้ากับในส่วนของตัวไข่ค่ะ สูตรของไลลาวันนี้จะเป็นสูตรให้ไข่ เละๆเลยนะคะให้นัวกับในส่วนของตัววัตถุดิบพวกพริกกระเทียมหอมแดงเลยนะคะ และตามด้วยผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการชิมรสกันเลยนะคะว่ารสชาติของน้ำพริกไข่ต้มของเรารสชาติจะมีรสชาติยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวขอชิมก่อนละกันนะคะ ได้ที่เลยค่ะ รสชาติกำลังดีเลยสำหรับไลลานะคะ เพื่อนๆสามารถปรับรสชาติได้ตามความชอบของผู้ทานได้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะสามารถทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ และทานกับผักสดนะคะ ทานเป็นกับแกล้มนะคะ ได้หมดถ้าสดชื่นเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวไลลาจะต้องนำน้ำพริกนี้นะคะ ไปจัดเสิร์ฟนะคะ คู่กับผักนะคะแล้วไปให้คนที่บ้านทานกันแล้วล่ะว่ารสชาติในวันนี้จะปัวมากน้อยแค่ไหน แล้วยังไงไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ